สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Make นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
เอาล่ะ มารวมตัวกันครบแล้วใช่ไหม ถ้าสายแล้วก็ต้องวิ่งไปให้ถึงเทือกเขาแห่งการทดสอบและความปรองดอง แต่แน่นอนว่าถึงจะไม่ได้มาสายก็ต้องวิ่งอยู่แล้วนั่นนะ
Is everyone here? Latecomers will have to run to the Mountains of Trials and Harmony. You'll have to run even if you're on time, though. <laughs>
자, 다들 모였지? 늦으면 조화 시험의 산맥까지 알아서 뛰어와. 물론 안 늦어도 뛰어가야 하지만 말이야.
みんな来てる。遅れたクッキーは超渡し剣の山脈まで勝手に走ってきてね。もちろん遅れなくても走んなきゃダメだけど。